สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้เรามา UNBOXING DZ BT06 มังกรผู้สร้างกาลอวกาศนะครับ ก็จะเป็นบล็อกคนน้อยเข้ามานะเราเอามา4บล็อกเรามาเปิดกัน แชบแชบ แล้วก็มีในคอมเมนต์นะผมเพิ่งอ่านคอมเมนต์ว่าผมอ่านชื่อเมเซอาผิดมันไม่ได้อ่านว่าปฐมกาลอ่านว่าปฐมกาล แหมคนเรียนภาษาญี่ปุ่นนี่ภาษาไทยไม่แข็งแรงเอาซะเลยปทมปทฐานมม้า ปฐมกาล
ปฐมกาล
ปฐมกาล ปฐมกายโอ เคครับ แล้วก็บล็อกนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะมันจะมี reprint ให้ก็1บล็อกเนี่ยจะออกEXC 6ใบแล้วก็ EX rare 2ใบอ่ะ2ใบใช่เป็นฟอยล์เนาะ EX Triple นี่ไม่ใช่ EX rare double rare ใบแรกครับเป็นของโมโดเลียน Deck Undercover ตัวหงาย dam คุณภาพ ซึ่งก็เอามาเติม soul ได้ด้วยนั่นแหละเอาคูเดกิน soul เยอะ เหมือนนะครับ1บล็อกจะมี16ซองนะครับ โอ้ผมเห็นผมได้ SR เป็น Vermilion the Blood นะครับผมลาบเลือดของเราก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ ไว้ครับ วันนี้ common ก็เทคก๊อปๆกันมานะ แล้วก็มี Marker Dragon Tree ให้นะครับผมบล็อกละ1ใบ double rare เป็นตัว Mystique ครับตรงนี้ โอเค ชิป triple rare ครับเป็นตัวทรานเอลมิสอามังกรปฐมกาลนะครับ ถูกแล้วถูกแล้ว ปฐมกาลปฐมกาล นี่ไหนในตัวคุณภาพนี่เขาบอกถ้าเรามี set order 2ใบขึ้นไป boost 13,000ถ้ามี3ใบขึ้นไป boost 18,000โห text common สุดยอดใส่ทีมพาวได้อันนี้อีก triple rare นะครับผมเป็นโครโนเจ็ต ชิปไม่มีอะไรบอกนี้ยังไม่ได้ฟอนต์เลยฮะ นะครับก็ฟอยล์เหมือนเดิมเนาะ คือก็มันออกมา2ปีแล้วแหละมันก็ควรจะ reprint ได้แล้วนะครับไอตัวของพวกนี้ไม่งั้นคนจะหายากมาแล้วครับผม โซเลรอนแมสโอ้โห my god หัวใจจะวายออกแค่นี้พอนะอย่าออกเยอะนะขอร้องขอร้องขอร้อง นกทิ้งสไตล์ ผมอยากได้ของหรูว่าผมอยากได้โดรี FFR ยังไม่ครบเลยนะผมใครมีขายผมได้น็อกทาวจิโอครับผม แล้วก็โทเค็นนะครับผมให้บล็อกละใบเหมือนกัน เหมือนกับ marker เลย ก็คือในหนึ่งบล็อกเนี่ยจะได้อย่างละหนึ่งใบนะครับ ชึบกอลิเมสตอมนะบล็อกนี้โอ้โห encounter แบบมาเต็มเต็มจุกๆนะ บล็อกหนึ่งเนี่ยครับ SR บวกกับ triple ได้6ใบนะ ฟึบนี่ไอพวกทิ้งสไตล์พวกนี้ก็รีมาเป็น rate triple นะครับผมกิน rate กันเข้าไปอีก ราคาแต่ละใบก็ไม่ได้แพงนะครับผมอย่างสกายเลเซนของสีเหลืองก็ไม่ได้แพง ฟึบอันนี้ EX triple แรก ชึบ นี่ครับ FR FR ก็บล็อกหนึ่งสองใบเหมือนเดิมถ้าออก FFR ก็กินไปใบหนึ่งนะ ชึบ ฟอนต์เขียวครับอันนี้เป็นฟอนต์มีเทคนะช่วงนี้ก็คือราคาแพงมากนะครับธรรมดาก็ประมาณ150-200กันเลยทีเดียวนะครับแต่แล้วแต่สีนะอย่างสีเขียวเนี่ยผมว่าบาง deck ใช้ soul มันก็มีนะครับแต่ว่าหลาย deck ก็ไม่ใช้ นะโซราจาอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันโซราจาก็ขาดเรื่อง soul อยู่ ชึบPG ลิงนะครับ โอ้นี่ออเดอร์คุณภาพ บอกนี้สีเทานี่ได้ของคุณภาพไปเยอะ เอาไปใส่ข้างคาวด้วย ออกมาคอโรงเรียนด้วยว่า เพื่อเปิดขึ้นมือชึบเป็นตัวไดโรโบนะครับผมไดวิงแล้วก็ตัวหางแมสสีแดง นะครับ double เนี่ย6-7ใบนะตอนนี้ก็คือออกมา6แล้ว บล็อกนี้น่าจะเป็น SR นะครับเป็น ฟึบนะครับผมเป็นของทามายุระ นี่ นะครับอันนี้ก็คือ rate บล็อกหนึ่งเนาะอย่างที่บอกไปว่านี่ EX Common 6 EX Triple Rare 2 เป็น SR บวกกับ Triple นี่ ได้6ใบ FR 2ใบอันนี้อย่างละ1แล้วก็อันนี้6ใบนะครับ6ถึง7นะบางบล็อกมี double 7ใบ ก็มีนะครับ โอเคเราจะมาตามหาโดรีนกันนะครับตอนนี้ จะได้หรือเปล่า จะได้หรือไม่ชึบ เอาหัวติดอีกแล้ว
พับแขนเสื้อไหม
เอาแขนเสื้อเกะกะ
เห็นแล้ว เห็นแล้วสงสารตา
รู้สึกเกะกะ บล็อกนี้ก็ไม่มี topper นะปกติไอ้แวนการ์ดชอบให้บล็อก topper มาใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่มีไม่เป็นไรของในบล็อกนี้แน่นๆแน่นไปด้วยอะไรวะแน่นไปด้วยเกลือผงสีขาวๆ Dancing Cutlass นะครับ การ์ดที่ใส่หัวหน้าแคนได้ ตลอดไปนะครับผมเราจะบูลลี่มันตลอดไปครับโคโค่นี่คนนี้เนี่ยแวนยังไม่ออกให้ใส่ด้วยซ้ำ ชึบอ่ะ สองเกลือหนึ่งอัน ไม่มีอะไรเลย เป็น common ที่ extra common อู้ FFR ดับเบิลไคเซอร์มิเลียนเดอะบลัดนะครับผมเย้ เมื่อกี้ออก SR ใช่ไหมไม่เอา triple เอา FFR มาเลย ไม่ใช่มึงได้ไหม ออกโดรินได้ไหม โอ้ผมเตรียมซองใส่ขึ้นมาฮะ ชึบนี่ แรกโทเค็น อย่างนี้ก็คือจะกิน FR ไปใบหนึ่งนะครับผมเหมือนกันไม่แน่ใจว่า triple นี่โดนกินไปด้วยหรือเปล่า เมื่อกี้ผมดีใจจนลืม ดีใจใช่ไหม <laughs> ดีใจจนลืมแยก EXC แต่คงไม่ออกมั้ง โอเค เดอะบลัดว่าลาบเลือด
สวยดี
ด้วยความที่เป็นกล่องของสีแดงวะ มันเข้ากับตัวเดอะบลัดดี นี่โอ้ เป็นไร ออกได้ฟูดอด้วยแต่ไม่ได้ซับได้ฟูดอเป็นสามัญ ถูก retire จากเทคอีกฝ่ายสมบัติจุดหนึ่ง นี่ ชุบ โอ้นี่ครับ FR น้องอันนี้เนี่ยผมว่าจะเก็บอยู่นะเพราะว่ามันเอาไว้เผื่อไว้เล่นกับ Sacrifice Case ถึงมันจะไม่ค่อยเก่งก็เถอะทุกครั้งที่ฝ่ายลงใน turn เรานะจะ add บวก 5,000 ก็ถ้าเกิดกดออเดอร์ชุบไปเขา3ใบก็คือเป็นตัว boost 20,000 ได้แบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าเล่นได้กับ deck มันนะอนาคตถ้าเกิดมี deck อะไรที่มันชุบเรียกฝ่ายได้ก็ น่าจะใช้ได้ใช้หรือเปล่า add base มัน 5,000 นะแล้วก็โคโนคอมมานด์ดากอนครับอันนี้เป็นตัวหน้ากล่องนะครับออกมาให้เราด้วย อันนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิด FR อาจจะกิน triple ไปใบหนึ่งนะ แต่ไม่ได้กิน SR SR เราก็ยังได้ลุ้นอยู่ดีเป็นฟอนต์เทคสีเขียวครับ การเซ็ตเข้าโซนะ สีม่วงนี่ราคาไปไกลมาก นี่เบลี่คอสตี้ครับผมนี่ซับหัวหน้าแคนที่แท้จริงนะครับ เอามือยัด1จั่ว2แม่เทคโคตรง่าย ชึบชึบโคโนดัน ชึบอันนี้ double rare 2ใบครับเป็นฟอนต์ด้วยใบนี้ ชึบ โอ้ SR แกเกรสครับผมนี่ในระดับ SR เลย ชึบชึบ โอเคเนาะอย่างที่บอกไปอ๋ออันนี้มันไม่เหมือนไม่กินแฮะ triple ออก6อยู่เหมือนเดิมฮะโอเค double ออก6เหมือนกัน EXC EXC 5หรอผมไหลไปใบหนึ่งแน่เลยอย่างเงี้ย ไหวครับ หน้าตามันต้องดู common มากแน่ๆ นี่ โอเคนะครับอันนี้ครบนะครับสำหรับบล็อกที่2ของผม โอเคเดอะบัตว่ะ โดลีนเอาโดลีนไม่ใช่ตัวนี้ นี่มันนานๆทีผมได้เปิดของรู้ออกไลน์ออกในแบบคลิปผมดีกว่าโอ้โหชีวิตวันๆเนี้ยทำคลิป unboxing นะครับมีแต่เกลือ ไปครับบล็อกที่3ครับ อ่ะ double rare ก่อนเลย โดลินโดลิน อ่ะ FR Glimmer Blaze Dragon นี่ ครับ โอ้โคโนเช็ดแม่ง3บล็อกเลยอะ ออกเยอะจัง ชิบ นี่แล้วก็ฐาน SR นะครับ SR นี่ฐานครบอยู่แล้ว ก็คือใน1 carton นะครับผม20บล็อกเนี่ยไอ้อันนี้น่าจะได้ประมาณเซตครึ่งเฮ้ย เซก โลโลว่าโอ้ my god
อุ้ย
เฮ้ยไม่มือได้ไหม นะครับผมก็เป็นตัวโลโลว่าตัวใหม่นะครับที่ออกมาเป็นหน้าแวนเลยนะโอ้ได้เปิดเซกออกในนี้ด้วยเยี่ยมไปเลยนะครับผมตอนแรกมันไม่การันตี1ตั้น1ใบนะแต่ว่าตั้นผมไม่เปิดเจอพอดีนะ โอ้ก็งดงามใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้ผมหาซองใส่ก่อน โอเคเปิดไปก่อนแล้วกันชึบอนุญาตวางก่อน มีซองใส่ตรงนี้ไหมนะ ชึบ double rare นะครับ โอ้ก็สวยใช้ได้นะเนี่ย บางทีการไม่เก่งนี่ก็ซื้อไปสะสมมันก็เป็นเรื่องที่โอเคเหมือนกันแฮะ FR นะครับ โอเค ชึบ วางลงก่อน โอเคครับนี่ โอเค R SR ไม่ Storm ครับ FR ก็ไม่เร็วฮะ Triple rare นี่กันเดว่า เด็กลิงเด็กลิง ว้า double ไปไหนหมดเนี่ย แกรมเกรสครับนี่ ช่วยแล้ว ชึบ double rare 2ใบยังว่าอยู่หายไปไหนหมดกองอยู่ตรงนี้นี่เอง โดรีนแต่ไม่ FFR ว่ะบอกนี้มันออกเสกไปแล้วแหละมันก็คงไม่ FFR ซ้ำให้อีกรอบหนึ่งหรอก อุ้ยเลกาลิพีซครับผมนี่ นะครับผม Fire Legalis นะครับผมการสามัญของบล็อกนี้นะก็ช่วงนี้ราคากำลังลงนะครับผมใครกำได้รีบกำนะบอกไว้ก่อนเลย บอกนี้น่าจะ double ใบหนึ่ง นี่นะครับ PR สงคราม EX ไปแล้วนะครับ double 6นะครับผมแต่นี่อ๋อ เอาก็ได้6อยู่ดีนะเสกไม่ได้กินอะไรเลยฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เหมือนกัน นะครับ EXR สินะ นี่ชิปนี่เอา ใส่อ่ะ นะครับผม EX 6 EX Triple 2นะครับผม FR 2 Triple 5 SR 1แล้วก็ double rare นะครับ นี่แล้วก็โอ้โหเสกของเรานะครับ โดโลวานะครับผมนี่ ยืนให้กล้องโดโลวาดู โอ้ผมยืนสูงไปสินะ โอเคเลย ฮ่า ฮ่าถ้าเป็นไอ้ฟับเนี่ยผมจะดีใจกว่านี้ก็คือเข้าเด็ก แต่มันออกเป็นคนนี้อะนะจะไม่ได้ พระเอกนิยายเหรอวะ โอเคมาดูกันบล็อกสุดท้ายของเราครับผมจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ triple rare ชีวิตดีๆไง แลนซิ่งคัตลาสแล้วก็ กันเดว่า มีคนขำกลุ่มอยู่หลังกล้องหนึ่ง ไม่ใช่เธอได้ไหม สไตโคโนขาดอะไรนะข้างล่างเน็กเพจป่ะ
เน็กเพจ
ยังมาครบ ออเดอร์เอบาร์ของดีครับ สำหรับคนที่มีเอบาร์
เอฟอาร์สวยจัง
ใช่การมันดูแบบเหมาะกับการใส่กรอบมากไม่มี FFR แล้วบล็อกเนี้ย นะครับเพราะว่า FR มันกินมา2ใบ แสดงว่าท่านไหนมีเซกเนี่ย FFR เนี่ยคือมี2ใบนะ ชึบโคโนเจ็ตว่ะโคโนเจ็ต4ตัวเลยเหรอ อย่างนี้มันจะไม่ครบหรือเปล่า อ๋อกอนิเมเกอร์ครับ ชึบอันนี้เป็นฟอนต์กับ double rare ไปหนึ่ง double rare 2ใบใส่2เหมือนกัน แกมเกตตัวที่6หมายความว่าตัวที่2ของในคลิปนี้แต่ตัวที่6ของตั้นนี้ครับ ฮึบ สองเกลือเฮ้ยโอเค Sacrifice Messiah Double ขาด2ชึบ double แรก ฟาบเนี่ยครับ ชึบ เบิ้ลแรกซองสุดท้าย แล้วก็ซองสุดท้ายเป็น SR ชึบสกายไลเซน โดรินหายนะครับผมยังไงผมก็ต้องไปหารับอีกสินะโอเคนะครับผมก็เป็นประมาณนี้บล็อกนี้น่าจะครบนะ EX ครบนะครับโทเค็นแล้วก็ดักเกอร์ดักอนที triple รวมกับ SR ได้6นะครับผมในซองกับกองบล็อกนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ <laughs> แล้วก็ FR 2ใบนะครับผมแล้วก็ double 6ใบนะครับ โอเคครับผมบล็อกนี้ก็เป็นประมาณนี้เป็นบล็อกที่ unboxing และได้ของหรูเยอะที่สุดใน channel ที่เคยเปิดมานะครับผมรู้สึก ภูมิใจจริงๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าก็เป็นคลิป fight ของตัว DCB06 นะจะเป็น deck อะไรตีกันเดี๋ยวเราไปรอชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนสวัสดีครับ